สวัสดีค่ะลิซ่านะคะ เป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยา วันนี้เรา ได้เอา มาม่านะคะข้าวสารแล้วก็ไข่ไก่รวมถึงขนมจีนน้ำยานะคะ อาหารปรุงเสร็จเนี่ยมาแจกให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ สาวบาร์นะคะ แล้วก็คนที่ทำงานภาคกลางคืนรวมถึงชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็พักอาศัยอยู่แถวแถวหาดจอมเทียนนะคะ ตรงซอยวัดบุญนะคะ ตอนนี้เราแจกกันทั้งหมดคือมีมาม่า 200 แพ็คไข่ 2,000 ใบ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยา 200 ถ้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำ 600 ขวด แล้วก็มีข้าวสารด้วยนะคะจำนวนหนึ่งค่ะ แล้วก็ จุดประสงค์ที่เราแจกเนี่ยคือเราเล็งเห็นว่าผู้ประกอบการตอนนี้ประสบปัญหาเรื่อง ธุรกิจในเมืองพัทยาช่วงนี้มันซบเซา ก็เลยเล็งเห็นว่าเราควรจะให้กำลังใจสิ่งที่เราเอามาแจกมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แต่มันเป็นการช่วยทำให้ ให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ ก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าของบาร์หรือว่าเจ้าของสถานประกอบการต่างๆนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีไม่ค่อยมีแขกไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ก็เลยอยากให้สาวสาวบาร์เนี่ยได้มีอาหารเอาไปไว้ใช้ไว้กินนะคะ
อันนี้แจกรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้แจกครั้งที่7ค่ะ
ที่7แล้ว
เราจะแจกให้ทั่วพัทยาประมาณ10จุดนะคะ ที่เรา plan ไว้ แต่ตอนนี้วันนี้7จุดแล้วค่ะ อันนี้ซอยบัวขาวค่ะ เราก็ได้ผู้ประกอบการแล้วก็มีสมาชิกของสมาคมหลาย ๆ ท่านนะคะ มาช่วยทำกิจกรรมค่ะ
แล้วครั้งต่อไปแจกที่ไหนคะ
อะไรนะคะ
ครั้งต่อไปไปแจกที่ไหนต่อคะ
ครั้งต่อไปก็จะแจกที่จอมเทียนคอมเพล็กซ์ค่ะ เราไม่ เอ๊ะไข่ก็ไข่มาม่าก็มาม่า ให้อย่างละหนึ่งอันนี้ได้ไปแล้วอันนี้ เด็กมาเด็กมาไม่เป็นไรเด็กมาไม่เป็นไร ไม่ถ้าเด็กมาได้สองอย่าง เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว เอาสวัสดีค่ะเป็นไงคะ ระวังรถระวังรถ ระวังรถ